สวัสดีครับ นักศึกษากศน.เขตบางขุนเทียนทุกท่าน ผมนายภาคภูมิ วงศาโรจน์ ผู้อำนวยการกศน.เขตบางขุนเทียน วันนี้มีความยินดีที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางการแก้การดำเนินชีวิตในยุค 4.0 นักศึกษาครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยังไม่ปลอดภัยกับนักศึกษา โครงการนี้เป็นโครงการพัฒนาชีวิตของนักศึกษาทุกท่านนะครับ เราเป็นห่วงเป็นใยดังนั้นเราจึงจัดโครงการที่เป็นระบบออนไลน์ เพื่อไม่ให้นักศึกษาได้เสียสิทธิ์นะครับ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ มีความสำคัญกับประเทศไทยอย่างสูงนะครับ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ท่านได้ให้ปรัชญากับประเทศไทยไว้ว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะมีทั้งหมด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ถ้านักศึกษาได้เกิดการเรียนรู้รับรองว่านักศึกษาจะอยู่อย่างมีคุณภาพนะครับ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า 3 ห่วงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของการพอประมาณ นั่นคือการดำรงชีวิตของตนเอง รู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บ นี่คือเรื่องของห่วงที่ 1 คือพอประมาณ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ นักศึกษาทำรายได้ยกตัวอย่างนะครับ 300 บาท นักศึกษาต้องรู้ว่านักศึกษาควรเก็บเท่าไหร่ และควรใช้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน มีความพอเพียงในส่วนของตัวเองนะครับ ในห่วงที่ 2 ก็คือการมีเหตุมีผล ไม่ว่านักศึกษาจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้านักเรียนมีเหตุมีผลในการรองรับในทำเรื่องของแต่ละเรื่องนั้น นักศึกษาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ในห่วงที่ 3 ก็คือมีภูมิคุ้มกันตนเอง แน่นอนครับ ในเมื่อมีการใช้จ่ายที่ดีนะครับ มีเหตุมีผลในการใช้จ่าย อันดับ 3 นี่จะตามมาเองก็คือมีภูมิคุ้มกันในตนเองนะครับ อันนี้คือ 3 ห่วง ส่วน 2 เงื่อนไขก็คือนักศึกษาจะต้องมีความรู้และคุณธรรมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์ท่านได้ทรงเล็งเห็นนะครับ มีต่างชาติเยอะแยะที่ชื่นชมนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ เพราะฉะนั้นเราเป็นปวงชนชาวไทย เราควรจะเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษาครับ ในโครงการนี้ผมมีหนังสือให้นักศึกษา2เล่ม เล่มที่1ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแนวทางการดำรงชีวิต นะครับในยุค 4.0 เล่มที่1ข้างในนี้จะมีเนื้อหามากมาย นักศึกษาจะได้รับในเล่มที่1ส่วนเล่มที่2จะเป็นคู่มือของศาสตร์พระราชา ว่าพระองค์มีศาสตร์พระราชาอะไรบ้าง เพื่อนักเรียนจะได้ไปปรับปรุงและแก้ไขกับ ตนเองให้ปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองในยุคปัจจุบันนะครับ โครงการนี้เราจะเปิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็หวังว่า นักศึกษาทุกคน คงจะตั้งใจและเรียนรู้โครงการนี้เพื่อเกิดประสบความสำเร็จกับชีวิตตนเอง นะครับ สุดท้ายนี้ ก่อนที่ผมจะเปิดโครงการก็ขอฝากในเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของไวรัสโควิด -19 นักศึกษาครับ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องดูแลตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ป้องกันได้ดีที่สุดคือ1นะครับ ใส่แมสตลอดไปไหนมาไหน2นะครับ มีสเปรย์หรือมีแอลกอฮอล์คอยป้องกันตนเองนะครับ ไม่ให้เกิดอะไร กับตนเอง ถ้าติดตัวเองมันจะไปติดกับผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็อยากจะฝากนักศึกษาที่น่ารักของผมไว้ณที่นี้ด้วย เอาละครับ ในตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดี ผมก็ขออนุญาตเปิดโครงการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของ โครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางในการดำเนินชีวิตในสังคมยุค 4.0 ขอบคุณครับ